ยกกระบะใส่ ตัวรถครับพี่น้อง นี่ครับผม กระบะที่ยกออกมาทำสี คันนี้เปลี่ยนแผงข้างกระบะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ยกกระบะใส่ตัวรถแล้วครับพี่น้อง แล้วก็ทำการยึดน็อต ข้างละสามตัวครับผม ยิงน็อต ส่วนตัวกลางนี่นะครับ ตัวกลาง ตัวกลางตัวนี้ก็จะมียางรองนะครับ ซ้ายขวา คันนี้ก็ทำสีใหม่ครับเปลี่ยนแผงข้างกระบะ ทั้งแถบ ช่างก็กำลังยิงน็อตครับ ข้างละสามตัวเรียบร้อย แล้วก็จะไล่สายไฟ สายไฟไฟท้ายนะครับ สายขวาแล้วก็ไฟ สองป้ายทะเบียน ครับผม จบข่าว